แฟนบอกว่าล้อจักรยานอ่ะ มันนิ่มนะ ต้องลงมาสูบ แทนที่จะบอกช่อก่อนสักชั่วโมงนึงอ่ะ มาบอกช่อใกล้ที่จะไปทำงานแล้วช่อก็ panic มากปลั๊กอยู่ไหนอะ อันนี้จักรยานช่อนะคะ กระเป๋า หอบพะรุงพะรังไอ้ที่หอบนี่คือหมวกกันน็อกนะคะทุกคนไม่ใช่อะไร ขออนุญาตสูบก่อน ก็ได้อยู่นะข้างหลังอะแต่ข้างหน้าไม่น่าจะได้ ไม่ได้ ไม่เข้า ไม่เข้าอ่ะทุกคนชอบสูบไม่เข้า โอ้อันนี้ก็นิ่ม มันจะเข้าให้ไหมคะวันนี้ ไม่โทรมาบอกช่อก่อนเลยว่า เออยางลมเธออ่อนนะ หรือว่าช่อทำไม่เป็นวะ เห็นแฟนทำแบบลองยาวมากอ่ะ โอ้ย มันสามารถยาวได้ค่ะทุกคน นี่ นี่เข้าแล้ว นี่ค่ะ มันเป็นตัวล็อกตรงนี้นะคะ ทุกคน กดเข้าไป กดดันเข้าไปแล้วก็ออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดังอย่างเงี้ย เออ ไอเราก็ เนาะ ตีมือตัวเอง ความโง่ มันก็จะหลุดแล้วเนาะ ดีนะคะที่สูบเข้า ถึงมันจะปั่นแค่ 5 นาทีอะแต่ว่าเราก็อยากจะไม่อยากให้ตัวเองอะ panic อะก็คือแบบพอแฟนโทรมาบอกว่าเออยางลมเธออ่อนนะ เธอต้องไปสูบก่อนที่จะไปทำงานแล้วโทรมาตอนอีก 15 นาที8โมงเช้าค่ะ แต่วันนี้ช่อเข้างาน8โมงครึ่งนะคะ ก็อยากจะไปแบบนั่งชิลนั่งกินกาแฟก่อนนะคะทุกคน ไป เปิดประตูก่อนนี่อันนี้บรรยากาศ7โมง7โมง45นะคะ ช่อต้องเปิดไฟอะค่ะทุกคน เดี๋ยวช่อต้องเปิดไฟตรงนี้ นี่ เพราะว่าหมอกแบบนี้เขาจะมองไม่เห็นนะคะ ช่อต้องเปิดไฟแบบนี้นะคะ ทุกคนเห็นไฟไหม เห็นไฟนะ ไป เดี๋ยวขออนุญาตใส่ถุงมือก่อนเพราะว่ามันเย็นมากค่ะ
ทุกคนเห็นตึกไหม ไม่มีตึกนะคะ คือตึกหายไปเลย จริงๆ ตึกหายไป หมอกอย่างหนา
ตึกที่ทำงานช่อหายมองไม่เห็นนะคะ ทุกคนคือมันหมอกหนามากจำสะพานตรงนี้ได้ไหม ถ้าใครจำสะพานตรงนี้ได้ก็ต้องจำตึกที่ช่อทำงานได้นะคะ ไม่มีแล้ว เย็นนะคะทุกคน ไปค่ะไปทำงานขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนนะคะ ไปแล้ว ให้ดูนิดนึง มาถึงที่ทำงานแต่ตึกก็ยังหายไปครึ่งนึงนะคะ <laughs> ให้ดูนิดนึง หายไปครึ่งนึงค่ะทุกคน